นี่ครับ ถ้าเราดูจากลักษณะนี้เราจะจำเขาได้กับผู้ชายคนนี้เนี่ยฮะ เรามาอยู่ด้วยกันสองวันแล้วนะทุกคน
เราวันนี้วันนี้เราจะพาเด็กน้อยมาแข่งทักษะกัน
อ่ะฮะ
ก็เดี๋ยวพี่ต่ายจะพาเซลต้นไปถ่ายตัว V-Cross มันมีสองคัน มีมีสามคันแหละทั้งหมดแต่ว่ามันมีคันแต่งสวยๆอยู่
มีสามคัน
เดี๋ยวไปดูกัน
อ่ะ เดี๋ยวไปดูแล้วก็ดูช่องพี่ต่ายด้วยนะ
เนี่ยเป็นเป็นเป็นสีนี้คุณเป็นเป็นรุ่นเนี้ยไม่แต่คันนั้นถอดบันไดออกคุณ
นี่ครับ น่าจะไปทดสอบ
เออ ไปไปดูนิดหนึ่งนะถ้าถอดบันไดกับไม่ถอดบันไดมัน
นู่นคันนู้นก็ถอด
อันเนี้ยคุณคุณก็ถ่ายในร่มมันจะมีดีกว่านี้
นี่ก็
คุณจะไปตากแดดทำไม
นี่ก็ บรรยากาศอยู่ในตีเพชรนะฮะทุกคน ก็เดี๋ยววันนี้จะมาถ่ายคลิปให้ดู คันนี้ถอดออก ถอดกันชนด้วยหรือเปล่า แต่ต้องบอกว่าที่เราเห็นอยู่ตอนนี้ไม่ใช่คันที่เราจะถ่ายนะ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายคันนู้น สีดำสวยไหม ต้องบอกว่าตัวใหม่เนี่ย สีดำเนี่ยสวยนะ สีดำสวยมากเลย มันดูเข้มมากเลย อ๋อ รถพวกนี้ผมว่าเขาน่าจะเอาไปลุยมาแล้ว เพราะถอดบันไดทุกคัน เพราะว่าถ้ามีบันไดแล้วลุยบางทีมันติดเนี่ย รอยหญ้ายังอยู่เลย ใต้ท้อง ไป เดี๋ยวเราพาไปดูที่เด็ดของวันนี้ สำหรับสายแคมปิ้งจะต้องชอบอย่างแน่นอนนะครับ ซึ่งเขาติดอุปกรณ์เยอะมากๆนะ แบบไปถึงจอดรถแล้วแคมป์ได้เลย มีโตต้าได้ไงเนี่ย <laughs> รถตู้ อีซูซุไม่มีรถตู้นะ ปัจจุบัน มีมาสด้าด้วย มีฮอนด้าด้วย นี่ มิวเอ็กซ์ จอดเรียงเลย ก็เป็นรถทั้ง ทั้งเป็นรถเขาเรียกว่าอะไร รถ รถของตีเพชรเองที่เอาไว้ใช้งาน แล้วก็รถคนที่มาแข่งขันทักษะนะครับ นี่ฮะ สามคันนี้ ที่จะมาถ่ายนะครับ สวยไหม สวยมาก เหมาะสำหรับแคมปิ้งมากๆเลย แต่ผมก็ต้องบอกว่าความชอบในเรื่องสีนะ ก็อยู่ที่ทุกคนจะชอบนะครับ อย่างตัวนี้นี่ ไฟ แอล อี ดี ยาวเลยครับ ไฟ แอล อี ดี ยาวมากสำหรับเข้าป่าถ่ายเวลากลางคืนนี่ มีฉายออกด้านข้างด้วย เพราะต้องบอกว่าเวลาเข้าป่าแคมปิ้งนี่ ด้านข้างนี่ก็สำคัญนะครับ มองเห็นป่าเห็นอะไรพวกนี้ กันชนตัวนี้ติดวินด้วยนะ นะครับ เป็นวิน คันนี้มีวินด้วยคุณ นี่ น่า
อันนี้วินของอะไรคุณ
เขาเขียนว่า ที เจ เอ็ม อ่ะ น่าจะเป็นสำนัก สำนักของเขาอ่ะ ทั้งกันชนทั้งชุดวินเลย นี่ไฟใช่หมดนะครับ ใช่ทั้งหมดเลย
ไฟชุดแต่งเป็นเป็น แอล อี ดี แล้วกันชนเป็นกันชนเหล็ก
สวยมาก ล้อ ที เจ เอ็ม ผมว่าเขาน่าจะเป็นชุดแต่งของ ที เจ เอ็ม เนี่ย รอบคันแน่นอน อันนี้ผมต้องบอกตรงว่า อาจจะไม่เคยได้ยินแบรนด์นี้ คุณล้อก็เป็นยี่ห้อนี้ ยี่ห้อเดียวกับกันชนเลย
เอ้าเหรอเฮ้ยคุณเดี๋ยวผมขอตัดแป๊บหนึ่งนะ
ใช่ เป็นล้อเดียวกันเลย ยางสองหกห้าสิบสิบแปด
แต่ยางยังใหม่ๆอยู่เลยคุณเปลี่ยน
ยางบิดโตนด้วย
เอ้าเหรอ
ไม่เคยเห็นลายนี้เลย
เออ ใหม่ๆอยู่เลย
ใช่ ยางบิดโตน
อันนี้คือยางเดิมมันขอบอะไรคุณคุณได้ดูไหมเมื่อกี้
อันนี้คือ สิบแปด
เฮ้ยสิบแปดเหรอ
อันนี้ก็เป็นบิดโตน แต่ล้อเดิมคันนี้
ที เจ เอ็ม
ส่วนกันชนคันนี้มี
เป็นแม็กไลน์ออฟโรด ตัวนี้มันเป็นมันเป็นตัว เอ ที นี่คุณ
เอ ที
นะบ้างมันจะใหญ่ๆ
ใช่ เอ ที ตัวนี้จะเป็นยาง เอ ที นี่อันนี้มี มีรั้วล้อมด้วย
แล้วก็ตัวนี้เขาจะมีการใส่
แต่ว่าอันนี้ไฟอันนี้จะเป็นแบบ
ควรควรไอ้นี่
แอล อี ดี เหมือนกัน
ผมว่าจะเล่นอันนี้คุณเรียกว่าอะไรนะ
อันเนี้ยเหรอ
อ่า
คือผมว่ามันน่าจะเป็นไฟชีตไฟซีตไฟชีตน่ะที่ว่า
เออ เออใช่เออไฟชีต
เวลาดึงออกมาแล้วมันจะเป็นแบบเป็นเสาตั้งเอาไว้กันแดดอะไรพวกนี้
ใช่ ใช่ เพราะว่าตอนที่ไปออสเตรเลียมันก็มีคุณแบบนี้
และข้างบนน่ะน่าจะเป็นเต็นท์
เป็นเต็นท์
ใช่ที่มันยกขึ้นน่ะ แล้วนอนได้
อันนี้ก็คือเวลาที่นั่นเขาก็จะลอกไอ้นี่ออกเนาะรูดซิปออกแล้วก็ดึง
ใช่แล้วก็ดึงแต่บางรุ่นมันก็เป็นไฟฟ้าก็มีนะ
กันถ้าเต็นท์ ก็คุณเป็นของแบรนด์นี้ทั้งหมดเลยคุณ
ใช่ ทั้งคันเลย
ตีพิษทำขายเองเปล่าวะ
โลบาร์ก็ใช่ นี่กันชน
เออ
แต่กันชนนี้ก็
ตัวเป็นขอบของของแอโร่คุณ
เป็นกันชนเหล็ก ใช่ไหม แอโรคลาส
เออ ของแอโร่
ไอ้นี่มันเป็นไฟฟ้า
ใช่ไหม
มันจะลูดม้วนไปข้างหน้า เห็นไหม มันจะมีกล่องข้างหน้าอยู่ น่ะมันจะลูดม้วนคล้ายๆ
อ๋อ
คล้ายๆประตูที่ลูดลงไฟฟ้าน่ะ
โอ้ ไฟฟ้าไม่สี่หมื่นกว่าบาทนะคุณ
กันชน นี่
เซนเซอร์เจาะเซนเซอร์ด้วยคุณ
ใช้เซ็นเซอร์ได้
เออเซนเซอร์เดิม
มีห่วงลาก
ยางครบเลย
คันนี้เดิมๆไม่ยก
โช้คเปลี่ยนไหม
ไม่เปลี่ยน
เฮ้ย มันโช้คของอะไรคุณ
เฮ้ย โช้คเปลี่ยน
เออ
โช้คก็เปลี่ยนใหม่
เนาะ
ใช่
โช้ค
โช้คเปลี่ยนใหม่ สวยไหมครับ
อันนี้คุณนี่
เนี่ยแสดงว่าเป็นชุดแต่งของไอ้ยี่ห้อ
รับน้ำหนักเออ
ที เจ เอ็ม อะไรเนี่ย
อืม
แต่ไม่เคยได้ยินนะ คุณผู้ชมก็เลยไม่สามารถที่จะบอกรายละเอียดได้มากมายว่าอะไรยังไง
อยากรู้ว่าพีเป็นแบบ
แต่เป็นชุดแต่งของเขาหมดเลย ก็จะมีกันชนท้าย มีบันได มีโลบาร์
ตัวล่าง
นะครับ แล้วก็ชุด อ่า เต็นท์ ชุด flysheet อะไรพวกนี้ของเขาทั้งหมด ส่วนคันนี้เป็นของ Iron Man
เอ้าเหรอไม่ใช่เดียวกันนี่คุณ
คันสีเทา Iron Man
ไอรอนแมนก็คือเป็นเป็นตัวตัวออฟโรดเหมือนกันเนาะ
ใช่ใช่
นี่ไงคุณ
หัวลากก็กันชนคนละทรงอะ
อืม
กันชนท้ายคนละทรง
อ๋ออันนี้เขาจะบอกเลยคุณ อันนี้รับน้ำหนัก
ลากได้
ลากได้สามร้อยห้าสิบมันใช่นี่
มันน่าจะไม่ใช่น้ำมันน้ำหนักไอ้นั่นหรือเปล่าน้ำหนักของที่ลากอะ
อืม อืม
ไม่อันนี้ไม่แน่ใจ
ติด
ใช่ แต่อันนี้กันจะมี อันนี้เขาเรียกอะไรนะคุณ ลืม
ตัวแหลกผมเรียกแหลกหลังคา
แหลกเออแหลกหลังคา นี่แล้วก็
แต่แหลกหลังคาก็จะเป็นของไอรอนแมนเหมือนกัน
บันได
เปลี่ยนเอ้า
บันไดเป็นชิ้นเดียว
เอออันนี้เปลี่ยนบันไดด้วยป่ะคุณ
ใช่ อันนี้ก็เปลี่ยน
ก็จะเป็นชุดบันไดของไอรอนแมนนะครับ
นี่แล้วบันไดเขาดูนะ เขาเขามา
เอออันนี้ตอนไปเออตอนไปออสเตรเลียอย่างนี้แหละคุณอย่างนี้แหละ
ถึงกันชนหน้าเลย คือเวลาที่แบบสมมุติเข้าป่าแล้ว
กิ่งไม้
แล้วมันจะเอียงไปพิงกับหินเนาะ
เออ
อันนี้มันช่วยกันตัวรถได้
กันฟาดกันกิ่งไม้ด้วย
ใช่ นี่อันนี้ก็จะเป็นชุดไฟหน้า แอล อี ดี
มันคนมันคนละชุดมาจากในตัว
จะ ใช่คนละชุดคนละยี่ห้อ
ระวังด้วยระวังด้วย
แต่แต่ผมชอบอันนู้นมากกว่า
ใช่ไหม
ผมชอบแบบนู้นมากกว่า
เออเพราะวันนี้มันนั่นเนาะชอบไหม
ใช่
คันนี้ก็มีวินเหมือนกันนี่คุณ
มีวิน
แต่สปอตไลท์ของไอรอนแมนเขาจะใส่แบบนี้เลย
สวยดี
เออ เท่ดี
ถอดออกได้ไหม
ไอ้ตัวนี้เสาวิทยุไหม
น่าจะใช่
เนาะ มันต้องไปเสาวิทยุแหละ เพราะเวลาเดินคาราวานมันต้องใช้
นี่คือคือถ้าถ้าพูดจากอเมริกามาไทยยังได้ยินเลยเสายาวขนาดเนี้ย
ดูเกินไป
<laughs>
อ่ะไหนตัววินมันคุณเนี่ย
นั่นไง
ตัววินตัววินไอ้นี่มันเป็นสลิงหรือเป็นอะไรคุณ
เป็นสลิง เอ้ยเดี๋ยวนี้มันเป็นเชือกก็มีนะ
นี่นี่นี่ นี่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 
เป็นเชือกไหม
อันนี้เป็นเชือกเลยคุณ
เออ เป็นเชือก นี่แหละ
วินก็ของไอรอนแมนนี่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 คุณ
สองคันสองสไตล์
ไอรอนแมนทั้งหมดเลยนี่
รังผึ้ง
เออ เนี่ย ข้างในก็จะเป็นเป็นนั่น แล้วเวลาเปิดใช้ก็เปิด
นี่ไง เห็นไหมตัวนี้มันเก้าพันห้านะ มันจะมีเก้าพันห้ามีหมื่นสองอะไรพวกเนี้ย
มา
คือแบบแรงในการดึงอ่ะ
อ๋อ
ใช่
เซ็นเซอร์อยู่ครบ
นี่ตัวนี้ก็วินตัวนี้ก็เป็นเชือกนะ เห็นไหมเชือกสีเหลืองๆ
เฮ้ยไฟตัดหมอกเปลี่ยนคุณ
ใช่ไหม
อืม
แอล อี ดี น่ะ
ใช่ไฟของมีหมดเลย
แต่โคมโคมจะเหมือนฮาโลเจนแต่จริงๆเป็น แอล อี ดี
เออ
อันนี้ก็ แอล อี ดี หมดทั้งคันเลย
โอ้อย่างสวยคุณ
แต่ผมชอบอันนี้มากกว่า ชอบหน้าแบบเนี้ย
อันนี้เป็นสองพันยี่สิบสี่เนาะเพราะว่า
ยี่สิบสี่
ตัวนี้ แต่ผมอยากรู้ ที เจ เอ็ม เนี่ย มันมาจากไหน
มันน่าจะเป็นยี่ห้อแหละ แต่ไม่รู้ว่ายี่ห้อ แต่ล้อก็สวย
นี่ก็เป็น
ล้อพอดีเลยนะ ซุ้ม ล้นนิดๆ แต่กำลังสวยครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้สำหรับสองคันนี้
แสดงว่าเขาทำงานแน่นอน
ชอบคันไหนสีอะไรไหนคอมเมนต์มาหน่อยครับ เผื่อมีคนชอบตรงใจกับผม นะ โอเคไปแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม